มันหน้ามอนิเตอร์มันไม่เปิด จะได้เนี่ย ทีนี้มันถ่ายได้จริงนะ มอนิเตอร์ไม่เปิดนะเนี่ย
เมืองจากกอง กี่ครั้ง อยู่กี่คนเนี่ย สี่คน ได้ของไปแล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ
เออ
อนุโลมใช่ไหมอนุโลม
ใช้อารมณ์ครับ ว่าบนดอยเขาไม่มีแบบ
ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะ
เป็นที่ดิน ไม่ใช่ครับ
อันนี้ของก็ปล่อย
4-5 โมงก็ จับ
เข้าไปในรัง
ครับ
มันกลับเข้าไปเองเหรอ
มันต้องให้เจ้าของเลี้ยงครับ
หลวงพ่อมาเยี่ยมครับ หลวงพ่อมาเยี่ยมครับ
อยู่กันกี่คนเนี่ย
น่า 4-5 คนครับอันนี้เป็นลูกเขยครับแกอยู่ กลอโคครับแกได้เมียอยู่ทางนี้
ผ่านมาได้โคะใช่ไหม
ใช่ครับ ส่วนมากจะเป็นหมู่บ้านแบบ อยู่ที่อื่นมาได้เมียบางคนก็ได้ผัว มาไปอยู่สักกันแล้วกัน 4-5 ครั้งนะครับ แบบแห้งก็มีแบบน้ำก็มีครับมีหลายแบบครับ
เป็นแบตน้ำ
ใช้เป็นแบตรถยนต์นั่นเหรอ
แบตกดเกลือ
บางบ้านก็จะใช้เป็นแบบแห้งก็มีแบบรถยนต์ก็มี
ลักษณะอย่างนี้กับบ้านอย่างพวกที่เป็น ทำ
เหมือนกันครับ
ระดับเดียวกันเนาะ
ระดับเดียวกันพออยู่พอกินครับ
อย่างเมื่อกี้นี้ว่ามีรายได้2 ปีหนึ่ง2 ครั้งขาย6 ครั้ง
นี่ก็ปีละครั้งนะครับปีละครั้งใช่ไหม ดอกนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าผ้าทอเขาทอมาให้
คือทอแล้วก็
ครับรับช่วงแล้วก็ครับ
มาทำดอกอีกทีหนึ่ง
ครับมาทำดอกอีกทีหนึ่ง แต่พี่เขารับไม่รู้ว่ากี่ร้อยไม่รู้นะครับ
อ๋อ
ต้องถามเจ้าของอยู่
แล้วเป็น คนที่นี่เกิดที่นี่เลยอืม
ใช่ครับ รายได้จะเป็นผืนนะพี่ หนึ่งผืนถ้าเย็บ
ถ้าทั้งทอทั้งเย็บก็700
เป็นรูป จะ
บาท
700 บาทครับ
ใช้เวลาในการทำ
ใช้เวลากี่วันครับ
5 วัน
5 วันครับ ข้างในก็จะเป็นแบบธรรมดาพี่
อ๋อไม่ถึงเวลาที่เราจะใส่เราเอานิ้นถึงด้านใน
ขอแค่เป็นรูปครับ
ก็ ไม่กล้าครับ อ๋อ
อ่า
หลวงพ่ออย่างลุงพระประเลิงครับนี่ชื่อลุงพระประเลิงครับที่เขาเป็นช่างไม้ แต่แกไม่สบายตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ
อ๋อ เป็นอะไรเป็นโรคอะไร
ก็คล้ายว่า
ที่ก็
หน้ามืด
เส้น
ทีแรกก็
เลือดติดสมอง
เส้นเลือดติดสมอง
อืม โหอยู่ที่นี่ก็ตีบเหรอ แล้วกินยาไหมมียากินทุกวันไหม
กินครับไปหาหมออยู่
เดี๋ยวนี้ไปหาหมอกินทุกวัน
เมื่อก่อนถ้ากิน
มือ
มา
ข้างไหนอ่อนแรง
เอาเลยข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายอ๋อ
เมื่อก่อนแกเคยโดนดินทับใส่
ดินสลายครับ ทับครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่อ่อนแรงเพราะเส้นเลือดตีบหรือว่าเพราะดินทับ
ดินสไลด์นี่หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วครับหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าที่ ครับอันนี้เป็นบ้านน้อยครับบ้านห้องครัวครับ
บ้านน้อยด้วยบ้านน้อย
ใช่ครับบ้านเราคือว่าห้องครัวก็บ้านน้อยแต่บ้านนอนได้ครับทำกับข้าวได้
นี่คือครอบครัวเดียวกัน
ก็ครัวเดียวกันครับ
อ๋อแต่เขา
แต่ว่าบ้านเราอาจจะเป็นแยกเพราะว่าถ้าเราเป็นทำห้องครัวที่เดียวกันเพราะว่า ควันไฟอาจจะไปติดหลังคา
อืมอืม
บ้านใหญ่หน้าหนาวก็จะเป็น
หมายถึงว่าแยกเป็นครอบครัวใช่ปะ
ไม่ใช่
ครอบครัวเดียวกันครับแต่แยกเป็นโรงครัวทำกับข้าวครับ
เขา เอาครัวไว้นอกบ้าน
แยกเป็นโรงครัว
โรงครัวครับทำกับข้าว
อ่า โรงครัวไม่มีฟันไฟก็ไม่จะได้ไม่มานั่นบ้านใหญ่
ใช่ครับ ต้องแยกไว้ ก็จะเป็นซอยเข้าหมู่บ้านก่อนเมื่อก่อนจะไม่มีคอนกรีตนะครับจะเป็นดินอย่างเงี้ยครับหน้าฝนก็ลงไม่ได้เราก็จะเป็นโครงการของต่อน้ำบ้างซื้อหลายๆอย่างครับ บางปีก็ไม่เหมือนกันครับแล้วแต่ เราชาวบ้านเสนอโครงการครับ
ไม่ทุกปีได้ไม่ทุกปีใช่ไหม
ครับ
แล้วบ้านเราอยู่หลังไหน
ของผมจะมีฝั่งหนึ่งครับหลวงพ่อ ที่คล้ายๆ หลังวัดครับจะเป็นซอยสามหลัง
อืม ไปอยู่
ครับผมอาจจะเป็นทะเลหมอกขึ้นหลวงพ่อ
แยกตรงนู้นเลยเหรอ
ครับ ครับผม ซอยบ้านผมทะเลหมอกขึ้น6 โมงเช้าเมื่อเช้าครับ
อืม
อะไรครับ
แต่ละเดินลงไปหน่อยเดี๋ยวเราคุยกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ชุมชน
พอไปดูเขาพัดเข้า
ที่นี่นี่ใช้โซลาร์เซลล์แทบทั้งหมดใช่ไหม
เออเออได้
ใช่ครับทุกหลังคาเรือนช่วงที่นายกทักษิณเขาเป็นอยู่ครับ แต่ทุกหลังคาเรือนครับ
โอ้มันก็10 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
มันก็จะพังแล้วนะ
ก็เราใช้ได้ทุกวันนี้ครับแต่ว่า อย่างแบตเตอรี่เสื่อมแล้วก็ไปซื้อใหม่มาได้
ซื้อแบตมาเป็นแบต
ครับ แต่ว่าหม้อโซลาร์เซลล์ก็ของแกใช้ได้ดีอยู่ครับ
ใช้
เขาบ้านเราก็เรียกพัดข้าวพี่
ผัดข้าว
พัดข้าวครับ ไล่เปลือกข้าวมันก็ถูกไปอย่างพี่ ไล่เปลือกข้าว อันนี้เขาพัดข้าว
ไล่ข้าวรีบ
ใช่ครับหลวงพ่อ บันไดลงนี้ อันนี้เย็นหน่อยเพราะว่า มีภูเขารับอยู่
เดี๋ยวดูข้างบนนี้ก็ได้
ครับ
ดูข้างบน
ทำสบายครับ ไม่ต้องเกรง เดี๋ยวเขาจะไม่เหลือ ครับ อย่างพี่เขาพัดเข้าคือว่าเวลาโม่ครับ โม่บางทีอาจโม่กลางคืนก็มีแต่หลายๆ เวลาเราไปทางงานก็จะโม่กลางคืนสัก 3-4 ทุ่มครับ บางทีอาจจะ เจ้าของบางคนอาจจะเน้นว่าเอ๊ะพัด ข้าวบางเม็ดอาจจะไม่สวยงามหรือว่าอาจจะไม่ชัดเนาะ แต่ว่าแกก็เพื่อความมั่นใจครับแกก็มีเวลาก็จะมาพัดอีกทีหนึ่งครับครับ พี่อมได้นะ ผมนี่ชอบมากเลย
ไอ้ขาวๆนี่อะไรอ่ะ
ขาวนี่เป็น ที่ลายผ้ากะเหรี่ยงที่เขาปากเป็นลายดอกที่สีขาวๆที่ขวางกันไปขวางกันมาคือเม็ดตัวนี้เป็นเม็ดเดือยครับตระกูลเดือย
นี่หรอ
ครับ
แล้วมาฝังไว้แล้วมอดไม่กิน
Hey,
ไม่กินครับ
thank you.
แล้วเวลาฟัก แล้วมัน
เอามาใช้ปุ๊บก็ไปใช้ในบ้าน เช้ามาก็มาใช้อีกทีนึง
เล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 ยที่นอเรฮาเลแกลเลเลอาฮาเลแกล
เป็นยาสูบพี่
เลยที่นอเรฮาเลแกลเลยจานอเรเลกเลชูเล